พี่เลือดตั้ง100จะไปกลัว อย่าไปกลัวมัน เราสู้มันได้มันมาแล้วรู้สึกจะเข้ามาใกล้ มันที่นี่ไม่มีอะไร อะไร พ่นไฟได้พ่นไฟได้ <laughs> พ่นรุนแรงมากเลยโอ้โหอยู่ข้างหน้าเราเลยไปไกลเลยไปไกลไปไกลอย่าเข้ามาใกล้ฉันอย่าเข้ามาใกล้ฉันเฮ้ย เฮ้ย ไม่ออกไปอย่ามาใกล้ฉัน แกว่าทำไมตรงนี้ ตัวอันตรายเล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 ย ออกไป ออกไปฉันออกไป เข้ามากัดอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยร้ายมากกันนะเนี่ยโอ้ย มันจะมาวนๆอยู่รอบๆตัวผมทำไม เรื่องไปก็บ่นเลยไม่รู้ก็โอเคขอกราบ <coughs> เสียงไม่ค่อยดีเลย โอเคก็ขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึงนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมSubnautica นะผมไม่เล่นนานแล้วลืม <laughs> ไม่เล่นนานมากกี่ปีชาติแล้วก็ไม่รู้ มีอะไรบ้างครับตอนนี้ยังอยู่ดีหรือเปล่าโอเคผมว่าใครได้มาจำนวนมากนะครับผม ก็ต้องบอกมันก็ไม่รู้ ลืมนึกว่าเล่นอาเซเวอร์ก็ผิดรัวเลย เดี๋ยวของเหลืออยู่ไหมไฟฟ้ามาโอเคเดี๋ยวเต็มเลยออกมาให้หมด ออกมาโอเค ออกมาแค่เข้ากล่องไว้กล่องก็เต็มอีกแล้ว เดี๋ยว ตอนนี้มันมีกล่องของส่วนตัวของมัน รู้สึกว่าใครนั้นรู้เยอะนะเนี่ย มันอย่างไหนเยอะแยะหมด <laughs> ตั้งใจฟาร์มไปหน่อย ผมจะต้องไปสำรวจที่ห่างไกล บ้าน เอาน้ำหน่อยดีกว่ามีน้ำหรือเปล่า โอเคเจเสกโตยัง มันจะโตแล้วนะครับก็ต้องทำการ เจือนมาหน่อย <laughs> เอามาเจือนเอาเลขสี่กดผิด โอ้ยต้องมาปรับปรุงมาเลย เราหยิบมาแล้วก็ใส่ จะเข้าใหม่ มาแล้วก็1 2หยิบ <laughs> เราจะได้เจอแสกแบบไร้ขีดจำกัดนะครับผม โอเคถ้าจะพอในปริมาณมากแล้ว โอเคนั่นขี้เกียจละ โอเคมีน้ำไหม
Welcome aboard, Captain.
เมื่อกี้เรา98%น่ะ น้ำ98%แล้ว เเครียดรอช่างมันเถอะไม่เอาละ ผมจะทำอะไรดีคลิปนี้ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยสำรวจต่อไปแล้วกัน โอเคมานี่เราก็ต้องมาเฉือนใหม่ เอ้ย เอายังไม่โต เอ้ยเฉือนยากจังเว้ย โอเค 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 เอามาสี่อัน ใส่เข้าไป เหลือหนึ่ง ทิ้งไปโอเค กลับเข้าไปได้เพราะ ยานสวยงามใหม่ แล้วจะสำรวจที่ไหนดีอะ ไม่ค่อยจะมีทำด้วยสิ แต่จะได้เลยการเล่นคลิปที่เป็นนานเกินไป <laughs> ต้องมาเล่นบ่อยๆซะแล้ว ไม่มีเลยไอ้มีเนี่ย ไฟซิสเต็ม เอ้ยผมต้องทำอะไรนะ เปิดเครื่องที่แหละแบตไม่หมดหรอกแบตเหลือเยอะมาก มันรูนึงใช่ไหมตอนนี้ใส่โซน่า หรือเราทำโซน่าดี ทำไม่ได้ โซน่าหาจากไหน โอเค วิกิพีเดียช่วยได้นะผมโอเคแป๊บนึง อ๋อคุณผู้ชม รู้สึกมันจะอยู่ที่ <coughs> บัตรคิวนะผมแล้วก็บัฟโซนซากปลักพังซึ่งเราอยู่ในลาวาแล้วอะ ขี้เกียจขึ้นไปอะโอเคด้วยความขี้เกียจนะผม ด้วยความน้ำอยู่ไกลมากคงจะต้อง ขี้เกียจ อ้าว ปุ่มพังโอเค เสื้อเปล่าใช่เปล่าไม่รู้เหมือนกัน มันไม่มีโบจำไม่ได้มันสามารถยังไงไม่ได้ใช้นานแล้วมาแล้ว เฮ้ย มาจากไหนไม่รู้อะ บ้าน่ะ
Acquired.
มาจากไหนอะไม่รู้เลย ไหลได้เด็ดไหลได้แบบย่ำแย่มาก วิธีการคราฟมันใช้ ID 1อันนะผมแล้วก็ใช้ไม่ใช้3ก้อนนะฮะซึ่งก็ได้มาละ จริงๆใช้ไปมันก็ถูกอยู่ดีอะครับง่ายๆ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนี่ไงใช้แค่ copper wire เดี๋ยว copper wire นี่หว่าผิดอัน copper wire 1ไม่ใช้2นะผมครับง่าย ใช่ไหมเถอะได้ไปละ ได้เลยบริการที่ธรรมชาติธรรมชาตินะฮะเสกมาโอเคใส่ไป สมบูรณ์แบบแล้ว เป็นสุดยอดของ ไซคลอป มันเป็นเรื่องสาระ ไซคลอปเป็นคิดมากนะ วันนี้เราจะต้องไปสำรวจที่หนึ่งที่ห่างไกลโอเค เดี๋ยวเราเดินทาง โอ้ยไปสำรวจพื้นที่จะเจออะไรข้างหน้าบ้างก็ไม่รู้แต่ที่นี่คือโซน่าเปิดสิ ว้าวน่าสนใจจริงเลยอ๋อเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยโอเคตรงได้ยาว เอาละ เอ้ย
Run.
เบรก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 บัตรเบรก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 
Run!
Powering down.
เอาไรนี่วะ โอเค เบรกกันเบรกเบรกเบรกกี้เสียงอะไร <laughs> เสียงอะไร โอ้นี่มันกระดูกด้วยกระดูกเอ้ยกระดูก Reaper Leviathan นี่หว่า เนี่ยของ Reaper Leviathan เลย เขามั่นใจมาของ Reaper Leviathan ชัวร์ๆแต่ตัวแค่เนี้ยแสดงว่าเราในอันตรายไม่อย่างมาก มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถฆ่า Reaper Leviathan ได้อย่างนั้นเหรอ ใครนั่นน่ะ <laughs> แวะเอาหนึ่ง จะได้โอ้ขี้เกียจแล้วไปเลยดีกว่า เมื่อกี้ตัวอะไรหน้าตาเหมือนปลาหมึกเลย คาเคนเหรอ นั่นไงเจอละไป พี่เลือดตั้ง100จะไปกลัว อย่าไปกลัวมัน นั่นสู้มันได้ เดี๋ยวก่อนนะ วอลเราปืนต้านแรงต้องโถยิงมาหน่อยสิ <laughs> อันนี้ไม่น่าเสียหายว่าฮับเปอร์แต่ปืนนี้ก็น่าจะทนได้อยู่นะไม่น่าเสียหายแล้วโอเคมันไปแล้ว แล้วควรยุ่งกับมันดีไหม มันดูอันตรายมากเลยนะ คนเราเนี่ยต้องเป็นความท้าทาย เป็นความอยู่รอด แต่มันหายไปไหนแล้วเดี๋ยวมันกลัวผมไงผมเก่งเกินไปแน่เลยมันกลัวหนีไปแล้ว เก่งเกินไปหน่อยใครดีกว่ากลับละแต่มันไม่ได้แบบไม่ได้ไงมันเป็นได้แค่ เครื่องขนย้ายเป็นบ้านเคลื่อนที่นั่นแหละ โอเค เวลาเข้ายาน เข้ามา รู้สึกกระตุกเป็นพิเศษแล้วในช่วงนี้ ช่วงที่ผมกำลัง export นี่อยู่3 นาที โอเคช่างมัน คลิปวันนี้นะ คลิปวันนี้เฮ้ย มาเกาะเร็วจังเลยไม่อะไรไม่หรอกแบตผมเยอะ ของตัวไฟเยอะแยะเลย โอเคเปิดโซน่าใหม่เปิดโล่ด้วยผิดด้านผิดด้านตอนนี้เอาไปไอพวกปลาหมึกไอพวกปลาบ้า แบตผมลดไปเยอะเลย เปิดโซน่าไปเรื่อยแบตผมเยอะมากไม่คุยนี่อะไรอ่ะ ไม่รู้สิเดินทางต่อไป ปิดดีกว่าแบตจะหมดแล้ว เฮ้ยมันเป็นห้องนี่หว่าของนี้มันเป็นห้องใช่ป่ะ มันเป็นห้องทึบอะ มันเป็นไรเปล่าห้องทึบ มันจะมีอะไรสำรวจไหม ต้องไปปะ เรื่องไปข้างบน เรื่องต้องไปข้างบนเปิดโซน่าดิ ข้างบนมีห้องไหม ข้างบนมีทางไปต่อ ขึ้นโอเคขึ้น เสียงบ้าเลยมันตาดูอันตรายจังเลยไหนละไอตัวมาเมื่อกี้นี้ ดูดิ มาไม่เดี๋ยวนี้อ่ะมาจะเสียง มาบอกคอแตกที่สุด โหนี่ดูอันตรายอันตรายเนาะ เปิดโซน่าไปด้วย ความปลอดภัย จะได้เห็นว่ามันมีตัวเร็วใกล้ๆมั้ง ไอ้นี่มันเสียป่ะเนี่ย <coughs> มันเสียป่ะเนี่ยถ้ามันเสียขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยนะ อ๋อข้างหน้าเป็นทางลึกลงไปข้างล่างนะฮะ สู่เบื้องล่าง โอเคเนื่องในโอกาสสมควรผมจะขออ๋ออยู่ข้างล่างตัวเรา ก็แต่นี่ไม่ขึ้นนะ เสียแน่เลย <laughs> มันเสียมันมาแล้วรู้สึกจะเข้ามาใกล้ เราจะวอพอสื่อไปสู้ไหมไม่ได้ตรงนี้สูงโอเคมันจะมาแบบใกล้มากแล้ว มันยังไม่รู้อยู่ไหนผมปิดเสียงอยู่เงียบมาก
Ahead standard.
ไม่ถึงใช่ไหม <coughs> โอเคมันจะผ่านไปแล้วได้ดี เปิดไปด้วยกัน
Rig for silent running.
รู้สึกมันดูอันตรายไอ้ตัวเมื่อกี้นี้ ไปแล้วกัน วันที่ไม่มีอะไร อะไร พ่นไฟได้พ่นไฟได้ <laughs> พ่นรุนแรงมากเลยดูสิโอ้โห อ๋อขาเข็นมันอะถ้าเป็นขาเข็นดุมหนวด เยอะแยะเลยถอยหลังเติมกำลังถอยหลังเติมกำลัง <laughs> ถอยเติมกำลัง หัวไฟเหรอป่องหัวไฟไม่ใช่หินธรรมดาถ้าต้องไปข้างล่างกว่านี้ให้มันใกล้ๆลาวา แม่งร้องดีจริงเลยไอ้นี่เป็นงานนั่นเนี่ย ยิ่งเสียวอยู่ เสียงอะไรมันแป๊บๆอยู่เนี่ย อะไรของมัน โอเคลงมา เอาอีกแก ลงต่ำต่ำหน่อย โอเคตัวนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้ว ดับเครื่องซะ
Engine powering
โอ้โหอยู่ข้างหน้าเราเลย <laughs> โหใกล้ชิดมาก ใกล้ชิดเป็นอย่างนัก รู้สึกว่า มันจะลงมากัดหัวเราเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พ่นไฟไงมันต้องพ่นไฟใส่เราเมื่อไหร่ก็ได้ เราจะไฟก็ไม่อยากสู้มันอีกน่ากลัว โอเคเราเอาราวสูตรไปสำรวจดีกว่า ถึงมันจะดูอันตรายขนาดไหนแต่ก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกเชื่อสิ โอเค ลาวามันจะดูร้อนระอุจริงๆ อุณหภูมิ71องศามายังไม่ขึ้นไม่ยังไม่ขึ้น นี่สิ่งที่ธนาคารคือออกที่นี่ออกไปไม่ได้โอเค โอเคเราปล่อยมันไปแล้วกันเรามาดูนี่ดีกว่า มีน่าสนใจบ้างแถวนี้ ไม่เดี๋ยว มันเดินทางเร็วมากนะมันอยู่นี่มันไปนู่นแล้ว โอ้ดูมันเดินทางเร็วดีจริงเลยโอเคช่างมันเดี๋ยว สองตัวชัวร์ๆเลยเมื่อกี้ มันเพิ่งไปนู่นแล้วมันมาอยู่นี่แหละสองตัวชัวร์ๆมั่นใจ 300% อะไรยาผมปลอดภัยดีนะจะแทะยาผมเล่นนะ <laughs> อย่ามาแทะยาผมเล่นยาผมนี่มูลค่ามหาศาล เท่าชีวิตเลย อันนี้คือ Organize Crystal เราไม่สนใจมันอยู่แล้วลาวาได้ดูร้อนได้จัง แล้วเกิดไปอยู่ลาวา อ๋อได้รถรัวๆไปดีกว่า อะไรเสียงอะไร อ๋ออันนี้มันแทะไอ้บ้าเอ้ย ออกไปตายไป ตาย อ่ะหล่น อยู่ไหนละ ไปดีกว่าโอ้ยเจ็บเหลือเกิน ว่าแต่ต้องไปไหนอะอันนี้ไม่คุ้นเลยอันนี้อะไรเนี่ย แฮร์รี่เข้าแบบ วอปเปอร์อย่าเข้ามาใกล้ฉันบอกอย่าเข้ามาใกล้ไปเอาไปไกลเลยไปไกลไปไกลอย่าเข้ามาใกล้ฉันอย่าเข้ามาใกล้ฉันโอ้ย เอาไปนะอย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันหวาดกลัวเหลือเกิน เฮ้ยแบ็คเชล ลิเธียม
Welcome aboard, Captain.
โหตั้งนานไม่มีเสียงร้อง ไม่มีที่ไปอ่ะไม่คุ้นกับลาวาเลย อ๋อ ไอตัวนั้นมันชื่อว่า Sea Dragon นะผมเป็นสัตว์กินเนื้อนะฮะเป็นสัตว์ป่า สายพันธุ์เลเวียธาน ขนาดใหญ่ที่มีแนวโน้มก้าวร้าว ทัศนคติก้าวร้าวเรียก 5,000 นะผมตีชาติท่าตายนะฮะ <laughs> ความเสียหายมันจะกัดเรา ซึ่งถ้ามันกัด ก็คือมันฆ่าทันทีเลยกัดปุ๊บตายปั๊บเลยโหดมาก ถ้าสวาดคืออะไรไม่รู้ทำได้เป็น40แล้วก็พ่นไฟ damage 20ดาวตก เดี๋ยวไฟบีพ่นไฟดาวตกมันคืออะไร ไม่ว่าแค่มันกัดทีเดียวตายโอเคตามนั้น อยู่ในโซลาวาแล้วก็ทะเลสาบลาวา เดี๋ยวกลับไปใส่ขอบแป๊บนึงสิ รู้สึกหาแล้วไม่เจอเลยนี่นั่นก็เจอแค่ Sea Dragon ที่มันจะบอกว่ามี <laughs> พิมพ์ซาวาโซนไปมันก็บอกว่ามีแต่ไอตัวเนี้ย แล้วก็มันจะมีอะไรข้อมูลเพิ่มเติม แสดงว่าเราต้องระวังการกัดทำให้ที่ผมกัดเราตายนะฮะ ระวังให้เป็นต้องระวังให้เป็นอย่างมาก และน่าตกกระท่าเลยอะ มันน่าจะเป็นพ่นไฟนะหรือว่าไอ้ ที่มันพ่นไฟมาทีเดียวนั่นคือดาวตก น่าใช่นะพ่นไฟทีเดียวตกหรือเปล่าแล้วก็ไอ้พ่นอะไรที่คือไฟบรีด น่าคิดนะ เฮ้ย ไม่ออกไปอย่ามาไกลฉัน แกว่าทำไมตรงนี้ ตัวอันตราย โอเคเข้ายาน เดี๋ยวเลย ออกไปออกไปฉันออกไป เข้ามากัดอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยร้ายมากกันนะเนี่ยโอ้โหมากัดกันไอเวร เกือบตายแล้วไหมล่ะ
Welcome aboard, Captain. All systems online.
รู้สึกต้องซ่อมหน่อยละจะแตกละ เลข4เลข5เลขแล้วเลข โอเคลงมา เดี๋ยว ว่าแต่มันซ่อมแบบ มันซ่อมแบบปัญญาได้เปล่าวะไม่เคยลอง เราดูสิ อ่ะถ้าเราซ่อมตรงนี้ มันจะไม่ได้นะฮะ มันมีไอ้ตัวซ่อมอยู่อะแต่ก็ไม่อยากจะใช้เท่าไหร่เลยซ่อมไม่ได้ต้องลงไปซ่อมข้างล่างโอเค ไอ้แทะเพลินเลยนะเนี่ย โอ้ลาวาร้อนจริงๆเลย ดูเลือดด้วยสิ ค่อยๆลด สารโลหิตไหลมันคือโลหิตนี่หว่าช่างมันเถอะว่าแต่ กระจกมันอ๋อมีกระจกอยู่ใส่มองไม่เห็นเลย83 95 96 98 100โอเค กระจกตาย ได้เบอร์สิโอเค ฮะ ปิดด้วย ดูรั่วเลย โอเคช่างมันเถอะ เอ้ยเดี๋ยวเอาของมาด้วยมีของอะไรบ้าง รู้สึกเก็บมาเยอะอยู่3ก้อน เยอะจริงเลย เดี๋ยวสิอ่ะกินไปเพื่อความอยู่รอด เอือก เต็มที่อิ่มหนำสำราญจริง มันอยู่ไหนเนี่ยร้องดีจริงเลย อะไรเนี่ยของแท้เอาแท้เอา อ๋อบนหัวเราได้ผม โอเคช่างมันเถอะ ก่อนเต็มเลยไม่มีไฟรั่วก็ไม่มีปัญหาอะไรโอเค อ๋อค่อยๆลด เตือนเราเยอะไม่มีปัญหาอะไร รีบเอารีบไปด้วยว่ะ ผมเป็นคนจะใส่ไว้ก่อนนะใส่ไว้ก่อนดีกว่า ถ้าเราค่อยออกมาถ้าเราจะยานพังซะก่อน โอเค ยังไม่ยานแตกนะเจ๊ เรือยานหายไปแล้ว101ใครได้3พัสซิวินก็อตได้ผม พัสซิวินก็อตก็ อ๋อนี่10ก้อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ลิเธียม2ลิเธียม1วะลิเธียม1มั้งน่าจะลิเธียม1แล้วก็ใครได้3ก้อน1 2 3โอเคเดี๋ยวเอาได้มาใหม่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันพ่นไฟเลยพ่นสัญญาณแล้วเปล่า อ้าวเปล่าเลือดเต็มหลอด
Warning, maximum depth reached.
รีบไปเร็ว อย่าแตกเร็วเข้า
Hull damage.
โอ้ติดกำแพง อ่ะครับซีวินก็อต เร็วเข้า โอ๊ยไม่ใส่คืนกันดีกว่า ใส่คืนแล้ว อย่าแตกแล้ว 1,400เก็บแตกหน่อย โอเคเราเตรียมของใหม่เราลืมไปมันต้องทำนี่ก่อน โอเค วันนี้อ๋อใช้เทียม2ด้วยสิเอามาพาด ใช้2โอเคมาครบละ โอเคครบละ ครบแบบมั่นใจละมันจะมาครบ สร้างโอเค เร็วเข้าโอเคมาแล้วมาแล้วใส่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 เร็วเข้า ปึ้ง จาก 1,300 เป็น 1,700 นะผม 1,700 นี่ได้ทั้งเกมแล้วมั้งเนี่ยลึกสุดในเกมได้ละ แล้วเราต้องทำอะไรต่อรอแบตเราเต็มใช่ไหมเท่าไหร่ละ 80% โอ้ยรอชาติหน้าเหอะรอขึ้นแค่นี้ ปิดไฟไว้ มีอะไรให้ดำมั่งเปิดแมปสิเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแฮะ อ๋อในเกมนี่มันมีชุดดำน้ำแบบขั้นสูงกว่านี้ด้วยเนี่ย อันนี้เป็นขั้นพื้นฐานนะแค่แบบ แบบในชั้นการรังสีมันมีชุดกันความร้อนด้วยนะผมซึ่ง ที่อยู่มันคือ ข้างบนเหนืออะ ขี้เกียจไปอะ ทั้งนั้นคงต้อง อ่ะนะ ก็รู้ๆกันนะ เราต้องทำอะไร ว่าแต่ คำสั่งอยู่ไหนวะเครื่องมันแปลภาษาให้อ่ะแล้วมันใช้ไม่ได้อ่ะ สปอร์เลนฟอร์ส ได้อะไรต่อวะ เอ้า นี่มาอะไรเนี่ยเสื้อผ้าอะไรอ่ะไม่รู้เลยเฮ้ยมาจากไหนอ่ะ ไม่รู้เลยเนี่ยมาได้ไงอ่ะ เออดีมาสองตัวเลย เจริญ แล้วมันมีถุงมือด้วยใช่ไหมถุงมือเอาเนี่ยเอากระเดียดที่ต้องเอาทิ้งก็แหละ <laughs> เหลือจะเก็บไว้ดีจะทิ้งดีเก็บไว้แต่เสียดาย มันทำยังไงวะลืม คำตอบตามสั่งแม่งก็ไปให้หมดเลยไปทำซากอะไร อ้าว เฮ้ยมาจากไหนอะ ไม่รู้แล้วเนี่ย เฮ้ยได้ไงอะ มีถุงมือแล้วได้ไงไม่รู้ มาจากไหนก็ไม่รู้ กินเข้าไปโอเคชื่นใจสุดๆทำอะไรต่อดีแบบเต็มยัง ร้อนแล้วโอเค ตัวละครเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย ไม่ผู้ชาย เอาเงี้ยร้องอย่างเงี้ย ช่างมันเราต้องเดินทางหาให้เจอก่อนเราจะเจอปราสาทลาวานั้น ไปทางนี้ดีกว่า โอ้ย มันจะมาวนๆอยู่รอบๆตัวผมทำไม อ๋อนี่ก็น่าจะเป็นพ่นไฟนะฮะโอเคช่างมัน <laughs> มันจะวนๆอยู่แถวนี้ทำไม จะไปไหนก็ไปไป โอ้ยมาอยู่ใกล้ป่าเลยขอหน่อยเดี๋ยวจะเสียงจะ ลมกระแทก ไม่มี pop filter อีก อ่ะอันนั้นมาสอนเขาอัพโหลดวิดีโอเลย <laughs> อัพโหลดวิดีโอ ในโอกาสที่ มันตรงนี้เอ้ยไม่อัพแม่งเสียเวลาเล่นต่อดีกว่า รู้สึกผมจะต้องหาให้เจอให้จนได้ เดี๋ยวดูนี่ไปเลย นึงบอกมาเลยเลย เนี่ยมันเหมือนจะเป็นแบบกังหันนะต้องผ่านช่องแคบได้ไปก่อน ไม่รู้ช่องนี้เปล่าโอเค เดินทางต่อไป โอเค อ้าวทำไมหัวมาโผล่ตรงนี้อ้าวถูกแล้วหัวยาน เดินทางไป เดินทางไปไหนก็ไม่รู้ หรือว่า มันมีข่าวอย่างนี้แสดงว่ามันเป็นทางที่กำลังขึ้นไปบนข้างบนเปล่า ใช่เปล่าวะ กลับไปข้างบนใช่ไหมเนี่ยการแบ่งหินอย่างชัดเจน หมด เอือ ว่าแต่มันไม่แค่นี้นะ รูบี้ว้าว หาไม่ได้แล้วนะรูบี้เนี่ย ผมหลงทางอ่ะหาทางไปปราสาทลาวาไม่เจอ ตามนั้นอัพเก็บเพิ่ม เรื่องอัพได้แค่นี้ โอ้ยข่าวยากยากข่าวยากเย็นจริงๆเลย ขอเร็วสิเส้นทางสุดแข็งที่แคบที่มันคืออะไรกัน ต้องกลับบ้านให้ได้ไม่ได้พอดีแล้วก็ตามแล้วกลับบ้านให้ได้ เอ้ยเปิดโลกทำไมล่ะผิดอันเปิดตัวนี้ ผิดอัน จะมือแบบไก่พวกนี้แหละใส่ของไร้สาระพวกนี้โอเค ดูซิถูกทางหรือเปล่า โอเคตรงไปทางนี้ ออกไปเหมือนเดิม เสียงการชนที่สุดแต่จะรุนแรงมันคืออะไรกันพอดี <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมไปเจอพอดีนี่ไงบ้านผมนี่ รอดแล้วรอดตายแล้ว ต้นไม้จะโตด้วยนะเนี่ยกลับมาแล้วจ้าบ้านแสนรักของฉันเพราะฉันหาไปไหนไม่รู้เธอต้องกลับที่บ้านก่อน โอเคปิดเครื่องก่อน ผมต้องสร้างมูลพูนะฮะซึ่งมูลพูทำยังไงเปิดหาสิมูลพู เป็นตัวพูซะด้วยเสียงจะดังหรือเปล่าไม่รู้เสียงเข้าโอเคลูบิแคนลีด2ไทเทเนียมอินก็2ไททัน20อันเอาแล้วสิ อ่ะรอดไป3 4 6 7 8 9 10โอเครอดไป ลูบิแคน1พระรามมี แล้วก็ไปเอาก่อน ดูแลจ้าตัวหยิบจ้ะ เอ้ย เอาใช้ได้อีก เร็วบอกไว้หมดเลย ผมว่าเอาไอ้นี่ลงไปเลยดีกว่าไม่เสียหายแล้วลงไปเลย ลงไป มาทางนู้นใช่ไหมโอเค โอ้ยที่แคบจังเลย โอเคเรามาจอดที่ก่อน ปล่อยไว้ก่อนแล้วเรามาสร้าง อันนี้อันหนึ่งนะฮะ นี่ ลงไป โอ้สร้างสูงนะเนี่ยเราต้องสร้างลาวาตรงนี้สิได้ไหมเนี่ยสร้างลาวาเนี่ย สร้างไม่ได้สร้างไม่ได้ที่แคบที่แคบเอ้ยสวยดิสร้างลาวาไปเลย ความรักทุกที่แน่นอน ขาดอะไรกัน แอโรเจลลืมทำแอโรเจล บ้าบอจริงๆให้ใครมาซื้อมือหน่อยเนี่ย <laughs> ซื้อมือขนาดนี้ แอโรเจล โอเค ไข่ไหนโอ้ เข้ามาคันนี้ไข่ไหนเยอะจังเลย งงจริงๆโอเคช่างมัน เร็ว ตรงนี้ไหมอันนี้ไม่น่าเชื่อมได้เลยใกล้ๆอยู่ ซ้าย โอเคเสร็จละ อันนี้ความร้อน70องศาอันนี้70องศาเหมือนกัน70ว่าอะไร71สิว่าแต่ มันยังเขียนว่ามันยังร้อนได้อยู่เนี่ย ต้องไปที่ไหนอะ ช่างมันเถอะ ถึงไหนแล้วแต่ว่าเสร็จแล้วเข้าดิ สร้างเพื่ออะไรอะ บ้าบอไม่ต้องคราฟสิ สร้างทำไมเนี่ย ผมอัปเกรดไปแค่นี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ยเราเสียเวลาไปอัปเกรดสร้างในเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เรื่องไร้สาระ ที่สุด เนี่ยถ้าเกิดมันเอาอันนี้ออกมา มันอัปเกรดในนี้ นี่ บ้าบอ ไทเทเนียม5ลิเธียม2ไคไนท์3ลิเธียม2ลิเธียมเยอะอยู่ ลิเธียม2ไคไนท์3อะไรก็ลืม ไทเทเนียม5ปะโอเคไทเทเนียม5ถูกละ ไทเทเนียมจะหมดแล้ว1 2 3 4 5หมดแล้ว ขั้น2เสร็จ สบาย ขั้น3ล่ะ นี่ขั้น2ใช่ไหมขั้น2ขั้น3มันยังไม่มีนะฮะ ต้องไปหาใหม่ นี่มันได้แค่ขั้น2เต็มที่แล้ว 1,700โอเคมือมันจะตัดขั้น2นะครับผมมัน1,700มันมาถึงในเกมละ โอเค ตอนนี้เราวัฒนการอะไรต่อไปแล้วต้องเดินทางต่อแล้วผมโอเคเดินทางต่อ อย่างยาวไกลต่อไป เปิดเครื่องไหม
Powering up.
เนี่ยแถวนี้มันค่อนข้างเยอะนะมันต้องมีสิ ว่าแต่มันขึ้นอันนี้มันไม่ขึ้นนะไฮโลเนี่ย นี่ขึ้นหมดเลยนี่ไม่ขึ้นอ๋อมันไกลไปหน่อยมั้ง ช่างเถอะคราวนี้เราไปทางขวาดูบ้างนะผม ก่อนทางซ้ายใช่ไหมทางขวาดู มันต้องมีอะไรบ้างสินะ ต้องมีอะไรบ้างแหละ ข้างหลังผมจากข้างหลังใช่ไหมแล้วสร้างเลยนั่นมาตรงนี้ดูแถวนี้ โซน่าเปิด โอ้โหกำแพง มืดตึบเลยจริงๆถ้าเกิดผมชิดกำแพงไปมันน่าจะปลอดภัยกว่านะน่าจะแบบรู้ตำแหน่งง่ายกว่า แบบไปรถเลย เดี๋ยว เพิ่งรู้นะตัวสื่อมัน ขยับด้วยสวยดีจัง หน้าลายหินใช่ไหม โอเค ต่อไปข้างล่างมีใครไหนอยู่ข้างล่างลาวาใช่ไหมเด้งใหม่ดิ อันนี้ได้เป็นหลุมแล้วอย่างหนึ่งไม่มีอะไรชิปไปเรื่อยๆ หาเจอ ไม่เจอไม่หยุด แต่จริงใกล้หยุดต้องใกล้หยุดนั่นแหละเวลาจะหมดแล้ว <laughs> ใกล้ได้เวลาต้องไปเรียนแล้ว เปิดใหม่ซิ อ๋อนั่นมันอยู่ตรงนู้น เปิดไปอีกรอบนึง โอเคชิดไปเรื่อย แต่เมื่อกี้ข้างหลังมันคืออะไรอะ ไม่มีหรอกปิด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  ทางเราไป อย่ายอมแพ้มันต้องหาได้แล้ววันเนี้ยมันต้องเจอ ใช่ตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ย หินยักษ์ตรงนั้นน่ะ ผมก็ไม่ได้ศึกษาด้วยสิ นี่หินตรงเนี้ย มีนี่คุ้มกันล้อมรอบ เพราะตรงไปหน้าก็เป็นหินอยู่ดีอะก็ไปตรงกลางนั่นแหละ
Rig for silent running.
ไปผมจะเราไปยืนบนหินนี่ดูแล้วรอเน็ตมันเลย <laughs> รอเน็ตมันแรงก่อนมันช้าเหลือเกินนี่หินนี่คืออะไรดำๆเนี่ย เท่าไฟเหรอดำจริงเลย เท่าควันเยอะจริงเลย โอเค หยุดตรงนี้หยุดโอเค เน็ตมายัง นี่เน็ตยังไม่มาเลย ผมดูโทรศัพท์ดีกว่า ไม่ทันแล้วผม <laughs> โอเคก็สำหรับเกม Subnautica นะผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผม ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ไปได้ตรงนี้ ซ้ายมือจะเป็น playlist ของ Subnautica นะผมขวามือจะเป็นคลิปต่อจากนี้นะผมคลิปแต่เกิดคลิปใหม่ออกแล้วกดได้เลยนะครับ ก็ตรงกลางอย่าลืมติดตามนะผมโอเค อิ่มข้าว <laughs> โอเคบายจ้า